และตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่น้องๆจะเริ่มทำภารกิจเป็นพนักงานฝึกน้องหมาว่ายน้ำกันแล้วค่ะ ไปดูกันเลย
มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
เขามาแล้ว
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาหมามาวิ่งเล่นกันนะคะ
ชื่ออะไรเอ่ ย ค่ะ
มาวิ่งเล่นก่อน
มาสองคนนี้ทำไงหมามาแล้วต้องทำไงลูก
ครับ <coughs> มาอาราเล่มาวิ่งเล่นกันก่อน
มาเลย
มีสายมา
เจ้าของพาน้องหมามาห้องนี้ได้เลยค่ะไม่ใช่ห้องสิ
เร็ว เฮ้ยเขาไม่ยอมไปอ่ะ
สนามหญ้า อันนี้ก็ควรจะปิดประตูทุกครั้งเพราะว่าเดี๋ยวหมาออกไปได้ไม่ปลอดภัย
กลัวคอหักอ่ะ
กลัวคอหัก
วิ่งเล่นสิลูกวิ่งเล่น
เขาไม่ยอมไป
รู้สึกว่าน้องน่านจะเจอน้องหมาตัวใหญ่พอๆกับตัวเองเลยนะคะเนี่ย แล้วดูท่าทางน้องหมาจะไม่ค่อยอยากเดินเล่นสักเท่าไหร่ด้วย น้องๆจะทำยังไงกันล่ะคะทีเนี้ย
นี่มานี่มานี่
เล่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 
เอาพนักงานทำไงดีอะหมาไม่ยอมเดิน
จะนอนเพื่อน เล่ยืน ยืน
นี่สระว่ายน้ำนะลูกไม่ใช่ร้านนวด
น้องนัชชาจะทำยังไงกันดี ดูท่าทางเจ้าอาราเล่จะชอบนอนให้นวดมากกว่าพาจูงนะคะเนี่ย
นวดนวดนวด
จะทำยังไงดี
อุ้ยตาเขาน่ากลัวจัง
ทำไงดีอะ ทำไงดีพนักงานเร็ว็
ลุกเร ว
ช่วยคิดเร็ว
ขนาดน้องๆดึงแล้วดึงอีกก็ยังไม่ยอมลุกขึ้นมาเลย อ้าว หมดแรงซะละ
วิ่งเร็ววิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่งมาเร็วมาเร็วมาเร็ววิ่ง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 เอาเร็ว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 มาเร็ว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 วิ่ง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  ค่ะ
ว่ายน้ำกัน
ไปมาไปมาเล่ไปล้างตัวก่อนมาเร็ว เร็วครับมาล้างตัวเร็ว
เจ้าฮาเล่พอรู้ว่าจะพาไปล้างตัวเนี่ย รีบลุกขึ้นมาเลยนะคะ สงสัยอากาศร้อนจนอยากโดนน้ำแล้วล่ะสิ
เย้แล้วตอนนี้นะครับอาราเล่ก็กำลังล้างตัวอยู่โดยพนักงานนัชชานะฮะ
ใช่ค่ะ
อาราเล่อย่าไปไหน
มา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 
เป็นเด็กดีนะ
ล้างตัวล้าง
เมื่อกี้ออกจากสนามมันจะมีเศษดินเศษหญ้าติดอยู่อะค่ะก็ต้องทำความสะอาดก่อน
เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี ก็ล้างผมเขาเหมือนเราเป็นคนเหมือนเขาเป็นเพื่อนเราอีกคนหนึ่งในโลกมนุษย์นะ
เดี๋ยวขอฉีดตรงเท้านิดนึงลูกเพราะว่าตรงเท้าจะมีเลอะดิน ใต้อุ้งอะไรเงี้ย
โอ้จริงๆเลยนะเนี่ยมันมีดินที่ดินด้วย
ใช่ ฉีดตรงเท้าเลยลูก
ดูท่าทางอาราเล่จะชอบให้ล้างตัวมากกว่าพาเดินนะคะ ยืนอยู่นิ่งๆให้น้องฉีดน้ำสบายใจ ต่างจากเมื่อกี้เลยนะคะ
โอเค
โอเคไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคมาอาราเล่ล้าง
เสร็จแล้ว
ต่อไปก็เข้าไปที่บริเวณสระได้เลยค่ะ
ตัว
มาเร็วอะไรเลย
โอเคงั้นเราเข้าตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ
เธอเลยค่ะมาเล่ทางนี้ลูก
มา
มา
นี่
ขึ้นไปเร็ว
ไปเอา
ใส่ชูชีพได้เลยค่ะ
ใส่เสื้อชูชีพ ใส่เสื้อชูชีพ
ชูชีพ
โห
ใส่เสร็จนอนต่อ มันไม่ใช่ชุดนอนนะลูก
นอนอะไรอย่างนั้นฮะ
และตอนนี้น้องๆก็ดูเหมือนจะพร้อมที่จะทำภารกิจพาน้องหมาอาราเล่ไปว่ายน้ำกันแล้ว แต่เจ้าอาราเล่นี่สิ พร้อมที่จะลงน้ำหรือเปล่านะ เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าน้องแน่และน้องนัชชา จะสามารถทำภารกิจพาเจ้าอาราเล่ลงน้ำได้สำเร็จหรือไม่
ถึงเวลาแล้วค่ะที่น้องหมาต้องว่ายน้ำแล้ว
ไปเล่1 2 3ไปเก็บไป
สองสาม ไม่ไป <laughs> ละ
ทำไงดีหมาไม่ลง
อ่ะลาก
เล่ครับพี่ว่ายนะครับลงเถอะครับ
ในกรณีที่หมาไม่ชอบว่ายน้ำหรือยังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยก็จะมีพนักงาน
ขอเชิญพี่ professional หน่อยฮะ
อุ้มลงไป
อุ้มลงไปเลยเหรอคะ
เพื่อดูท่าทีว่าจะว่ายได้ไหมอะไรยังไงต้องลองดู
มา หนึ่ง สองสาม โอ้
ถ้ายังไม่คุ้นน่ะก็จะตีน้ำแบบกระจุยกระจุยอย่างเงี้ยแต่ถ้า ดีขึ้นแล้วก็จะนิ่ง
เล่ไปเก็บไป
ว่ายเองเลย
ใช่จริงๆเราว่ายได้ทุกตัวแต่ชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง
ไปเปล่า เก่งมาก
ฟังนี่เมื่อกี้บรีฟมา
เอารางวัลไปเลยอาราเล่คนเก่ง แม่บอกแล้วว่ามันไม่น่ากลัว
เปล่า
ขึ้นได้ไหมลูก
ได้
บางทีเขายังไม่คุ้นต้องสอนก่อนว่าตัวเองอ่ะก็ขึ้นได้แต่ว่ายังไม่เคย ฮึบ
ชึบ ขึ้นมา เอ้ยเอ้ย
ฮึบ
เอ้ย
ต่อรอบที่สอง
เดินมา
พร้อมลงเต็มที่
เจ้าอาราเล่ดูเหมือนจะกล้าๆกลัวๆตอนลงสระนะคะเนี่ย ดูท่าทางจะไม่คุ้นเคยกับการว่ายน้ำเอาซะเลย จะรอดไหมเนี่ย
มาจับด้วยกันไหม
นะ
สองสาม
จำได้ไหมบันไดอยู่ไหน
ไปเลย ไป เดี๋ยวนะ
ไปฮะ
ได้ไหม
นี่ก็คือไม่ตกใจแล้วไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยกระจุยแล้ว
คาบไม่คาบอ่ะ
อยากว่ายว่างจังเลย
เย้ คาบ เขาคาบ
คาบช้างน้อยแล้วเก
โอ้โห่สุดยอดจริงๆ
ง บันไดอยู่ไหนบันไดอยู่ไหน
อะไรนี่ขึ้นมา
ขึ้นได้อยู่ไหนขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมโอ้โหสุดยอด
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค
เก่งมากเล
อ่ะ หลังจากที่เล่ไม่ลงนะคะเราเลยส่งตัวแทนน้องนัชชาหมายเลขลูกที่1นะ
สู้เขานะลูกสู้เขา
อันนี้สัญญาณน้องนัชชาอันนี้สัญญาณเล่โอเคนะ
เฮ้ยพี่นั่นหนูไม่ใช่หมา
พร้อมนะ
มีสี่ขาชนะนะ
2 3 ไป
ฮึบ เฮ้ยโกง อ้าวเธอทางโน้น
เอาละค่ะ ตอนนี้น้องนัชชากับเจ้าอาราเล่ก็ได้แข่งว่ายน้ำกันมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครดี ว่าแต่อ้าวเจ้าอาราเล่ทำไมถึงไปขึ้นผิดฝั่งอย่างนั้นล่ะคะ
เอาเร็วใครชนะเร็ว เล่สู้สู้เล่สู้สู้เร็ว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 
ใครจะชนะเรามาดูกันนะครับ
ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้
เล่นๆนะคะเสมอกันเรียบร้อยเอาเล่ไปแล้วอะ
ไปไหน
เล่ ไปไหนอะ
ช่วงหน้าน้องแนทและน้องนัชชาจะเป็นยังไงกันต่อติดตามช่วงหน้านะคะ